กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนฯ พระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเหรียญที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึก ตราพระราชบัญญัติลูกทาสนะครับผมจริงๆผมก็ไม่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญในเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบเลยนะครับผมอันนี้พลิกมาด้านหลัง เห็นเขียนไว้ตรงกลางเลยนะครับผมเขียนว่าตราพระพระราชบัญญัติลูกทาสนะครับก็เลยไปแอบค้นข้อมูลใน Google มาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอันนี้เราจะไม่พูดถึงว่า แท้เก๊สวยงามหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมเอาเป็นเรื่องราวที่มีอยู่ในตัวเหรียญแล้วกันครับผมผมพิมพ์ลงไปใน Google ว่าตราพระราชบัญญัติลูกทาสนะครับผมแล้วก็จะนำมา เล่าความนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนฯ พระเครื่องเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมไปเจอเหรียญนี้ในกล่องของพระนะครับผมผมก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบเหรียญที่ระลึกสักเท่าไหร่นะครับผมก็พอพลิกมาด้านหลังนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมเห็นมีคำว่าตราพระราชบัญญัติลูกทาสนะครับผมก็ค้นหาข้อมูลจาก Google เลยนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวพูดถึง ลักษณะรูปพรรณของเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันก่อนนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นเหรียญทรงทรงกลมนะครับผมยกขอบสองชั้นนะครับผมขอบเป็นขอบ แบบกงจักรนะครับผมก็คือมีขีดขีดนะครับผมด้านข้างนะครับ ตรงกลางมีรูป รัชกาลที่ห้านะครับผมเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าในแบบผินข้าง ครึ่งองค์นะครับผม หันหน้าไปทางฝั่งขวามือเราทางฝั่งซ้ายของ พระองค์ท่านนะครับผมทรงเครื่อง อิสริยยศแบบ จอมทัพนะครับผมแบบเต็มองค์เต็มยศนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นเหรียญ มีหนวดนะครับผม ตัวหนังสือเขียนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผมสภาพเหรียญก็ มีการ ใช้สึกไปบ้างนะครับผมคือมีการจับสัมผัสอยู่พอสมควรนะครับผมสภาพเหรียญก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ด้านหลังเดี๋ยวพลิกมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตัวอักษรแถวบนนี่ก็จะเป็น วันที่นะครับผมเขียนวันที่ยี่สิบ กยนะครับผมหรือกันยายนปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับผมถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตรงกลางเขียนตาพระราชบัญญัติลูกทาส อักษรแถวล่างเขียนศักราช สองสี่หนึ่งเจ็ดนะครับผมถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับผม ความใน Google นะครับผมก็มีทั้งที่ลงเป็นบทความโดยละเอียดนะครับผมแล้วก็มีบทความที่ลงแบบกระชับนะครับผมก็ได้เอาบทความที่เขาเขียนแบบกระชับมาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องการลงรายละเอียดเพราะว่าจะกินเวลาเป็นเป็นเวลานานจนเกินไปนะครับผมสำหรับในคลิปของผมเองนะครับผมก็คือ ข้อความโดยกระชับนี่เขียนว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปีพศสองพัน สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับผม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับโปรดให้ มีการตาพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุของลูกทาสไทยนะครับผมรศเก้าสิบสามเพื่อให้ลูกทาสที่เกิดในรัชสมัยของพระองค์นะครับผมตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับมีอัตรา ค่าตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ ลดเกษียณค่าตัวลงมาทุกปีนะครับผมจนเจ้าตัวไถ่ตัวเองได้ จนเป็นไทยแก่ตัวเอง เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมก็คือพระองค์ทรง ผ่อนปลน โดย การเลิกทาสเนี่ยเลิกแบบผ่อนปรนนะครับผมเพื่อที่จะ ให้เกิดผลกระทบกับ นายเงินนายทาสนะครับผมแล้วก็ตัวทาสน้อยที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณครับเพราะว่ามาถึงในปัจจุบันนี้ เกี่ยวกับเรื่องของทาสเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยครับผมประเทศไหนที่ยังมีทาสยังมีการค้ามนุษย์อยู่นี่นะครับผมนานาอารยประเทศโดยมากแล้วก็มักจะเห็นเป็นความป่าเถื่อนนะครับผม เมืองไทยก็ถือได้ว่าเป็น อัจฉริยภาพของรัชกาลที่ห้านะครับผมเพื่อที่เข้า สู่ความเป็นศิวิไลนะครับผม นี่ฮะ ส่วนใครที่ อยากจะได้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็อย่างที่ว่าครับก็ พิมพ์ลงไปตามนี้เลยครับเขียนตราพระราชบัญญัติลูกทาสอย่างเงี้ยครับก็จะ ได้รายละเอียดใน ส่วนของความรู้ตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมก็นำเอาข้อความโดยกระชับนะครับผมมาเผยแพร่เป็นความรู้โดยสังเขปให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่ฮะ เหรียญนะค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ